ไปดูความช่วยเหลือที่ส่งไปยังเนปาลจากธรณีภัยพิบัตินะครับในเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับตอนนี้การส่งความช่วยเหลือไปยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดนั้นทีมแพทย์ฉุกเฉินของไทยตั้งโรงพยาบาลสนามครับที่เมืองสิปกัดนะครับเพื่อที่จะพร้อมในการวางแผนออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่รักษาผู้ได้รับบาดเจ็บและเจ็บป่วยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวพร้อมกับเร่งนำชุดเครื่องทำชุดทำน้ำดื่มนะครับที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประทานจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น ชุดเพื่อแก้ปัญหาน้ำดื่มขาดแคลนในเนปาลนะครับและก็พร้อมในการส่งมอบให้กับพื้นที่ที่ประสบภัยครับ นายแพทย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับรับสิ่งของที่ประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศโดยเป็นผงทำน้ำดื่ม หนึ่งแสนสองหมื่น ชุดเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติที่เนปาลนะครับสำหรับผงทำน้ำดื่มหนึ่งซองนั้นครับสามารถบำบัดคุณภาพน้ำได้สิบลิตรทำให้โลหะหนักเศษผงฝุ่นละอองในน้ำนั้นตกตะกอนใน ห้า นาทีนะครับและก็ฆ่าเชื้อได้หมดภายใน สามสิบ นาทีจึงสามารถดื่มน้ำได้อย่างปลอดภัยตามมาตรฐานเดียวกับน้ำประปาในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเชื่อว่าจะช่วยในการบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ขาดแคลนน้ำในพื้นที่ประสบภัยพิบัติได้เป็นอย่างดีโดยกระทรวงสาธารณสุขครับจะเร่งในการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดส่งผงทำน้ำดื่มไปยังประเทศเนปาลให้เร็วที่สุดครับ ด้านนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชรองอธิบดีกรมการแพทย์ก็ประชุมติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติงานของทีมแพทย์เมิร์สรัฐบาลไทยชุดแรกครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่เนปาลโดยทีมล่วงหน้าและหัวหน้าทีมแพทย์ฉุกเฉินด้วยว่าทีมเมิร์สนั้นนะครับได้รายงานข้อมูลจากเนปาลนะครับว่าขณะนี้ทีมแพทย์เมิร์สนั้นได้ตั้งโรงพยาบาลสนามที่บริเวณสถานบริการสาธารณสุขของตำบลตำบลสิปกัดนะครับอำเภอสินธุปาโชคนะครับพร้อมกับปฏิบัติงานดูแลรักษาของผู้ประสบภัยทันทีและก็วางแผนในการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในสิบหมู่บ้านร่วมกับอาสาสมัครและก็ทหารชาวเนปาลเพื่อออกค้นหาและก็รักษาผู้ได้รับบาดเจ็บครับซึ่งก็คาดกันว่าจะยังมีอีกเป็นจำนวนมากรวมทั้งผู้เจ็บป่วยทั่วๆไปนอกจากนี้ครับกระทรวงสาธารณสุขได้วางแผนในการส่งเครื่องกรองน้ำเสื้อกันฝนรองเท้าบูทรวมทั้งเวชภัณฑ์ยารักษาโรคที่จำเป็นและก็ชุดทำแผลสนับสนุนให้แก่ทีมแพทย์เมิร์สที่จะออกไปในการตรวจรักษานะครับเพื่อให้เพียงพอในการดูแลผู้ประสบภัยโดยจะตั้งวอร์รูมสำหรับการประชุมติดตามข้อมูลผลการปฏิบัติงานปัญหาที่พบและก็ความต้องการของทีมแพทย์ฉุกเฉินในชุดนี้ของทุกวันนะครับเพื่อที่จะวางแผนในการส่งสิ่งสนับสนุนจากรัฐบาลไทยและก็ปรับแผนการทำงานครับให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของประเทศเนปาลและก็เตรียมบุคลากรในทีมแพทย์เมิร์สชุดต่อไปส่วนการจัดส่งทีมแพทย์ฉุกเฉินในชุดที่สองนั้นนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามข้อมูลที่ได้รับจากการทำงานของทีมแพทย์ชุดแรกและก็วางแผนปฐมนิเทศเพื่อที่จะชี้แจงถึงแนวทางการทำงานในพื้นที่ในวันที่ ห้าถึงหก พฤษภาคมนี้ครับรวมทั้งจะพิจารณา ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคที่จำเป็นเช่นตับอักเสบ เอ ไข้หวัดใหญ่โรคไข้สมองอักเสบ เจ อี เป็นต้นนะครับซึ่งก็คาดว่าทีมแพทย์เมิร์ทรัฐบาลไทยชุดที่สองนั้นจะออกเดินทางในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้โดยระยะเวลาในการปฏิบัติงานคือ สิบถึงสิบสี่ วันครับ